ปีพุทธศักราช 2306 พระเจ้ามังระจึงเสด็จครองราชสมบัติ และปราบกบฏในแว่นแคว้นต่างๆ แต่ด้วยการช่วยเหลือของอยุธยา ทำให้แคว้นหัวเมืองต่างๆ คิดแข็งข้อต่อพม่า จึงเหตุนี้ทำให้พระเจ้ามังระทำให้ราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาแตกสลายให้จงได้ ล่วงเข้าปีระกา พุทธศักราช 2308 พระเจ้ามังระจัดทัพสองทาง มังมหานรธาตีจากหนักทางเหนือ อีกฟากหนึ่ง เนเมลสีหบดีตีเรื่องมา แต่ไปติดขัดอยู่ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ที่เป็นชาวบ้านสามัญเพียงหยิบมือ เนเมลสีหบดี จึงต้องส่งแม่ทัพกับทหารไป แต่ก็ต้องพ่ายแพ้กลับไปทุกครา จึงขนานนามว่า บางระจัน